สวัสดีครับนี่ครับเสียมทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เสียมหัวตรงอ่ามีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ อ่า เนี่ยแหละครับเราจะตีแล้วก็เปิดคมให้เรียบร้อยนะครับ จากทางร้านขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ ประมาณ สิบ นิ้วครึ่ง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ ตัว ที่ใส่ด้ามประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับอ่ะหน้าคมประมาณ สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตให้ดูนะครับว่า มีความแข็งแรงและใช้งานยังไงนะครับอ่านี่แต่ว่าเราเนี่ย ไปซื้อ ด้ามมา ไม่ได้ทำเอง อ่า ทีเนี้ย ปกติเราจะจำหน่ายแค่ตัวนี้ แต่วันนี้เราไปซื้อมาเพื่อสาธิตให้ดูเลยว่าใช้งานยังไงเนี่ยครับ เอาใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อครับ ครับ ตอกมันก็จะแข็งแรงแล้วนะครับ ทีนี้ เอาไปใช้งานได้เลย อย่างเช่นจะเป็น หญ้า เนี่ยครับ แทงเข้าไป แทงเข้าไปขุดหญ้านะครับอ่า ขุดหญ้าใช้ขุดดิน ขุดดินพรวนดิน ได้นะครับ หรือ เอาไปขุดหน่อไม้ ขุดหน่อไม้ได้ แทงหน่อไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแต่วันนี้หน่อไม้ไม่มี หน่อไม้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าทีนี้เราจะทำให้ดูวิธีการใช้งานก็คือ แทงเข้าไปในถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ ก็แทงเข้าไปเลย มันมีความคมแน่นอนนะครับ มีความคมความแข็งแรง ใช้งานได้นานนะครับ ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อในเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามนะครับใน YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปครับผม สวัสดีครับ